ครับก็ขอนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัย แล้วก็ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ทำไมทำไมต้องมีผู้ถูกเลือก เห็นพูดกันบ่อยผู้ถูกเลือกผู้ถูกเลือก ก่อนหน้านี้ผม ก็ดูแต่ YouTube ดูนั่นดูนี่เห็นคนเขาพูดกัน ถึงบทบาทที่ตัวเองต้องพูด หลายๆคนคำว่าผู้ถูกเลือก จะต่อต้าน เพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ ต่อต้านโดยเฉพาะผมนี่แหละตัวผมเนี่ย นะเอาตัวเองเลยไม่ต้องเอาคนอื่น ให้รับโน่นรับนี่ให้ทำนี่ทำโน่น เราต่อต้านแถมด่าดิ ถามว่าผู้ที่ถูกเลือกเนี่ย ก็คือเหมือนถูกบีบคั้นนั่นแหละพูดตรงๆเหมือนบีบคั้น ต่อให้จะมีความรู้มาก ขนาดไหน บางคนก็ไม่ใช่ว่าจะได้ทำงานนั้นๆบางคนมีความสามารถมากมายที่จะหาเงินหาทองครับ เหมือนกับมันหาแล้วมันไม่ได้ มันไปไม่ตลอดเหมือนกับมีอะไรมาขวางกั้นอยู่ บางคนบางท่าน เจ็บป่วยออดออดแอดแอด ทำการค้าการขายไม่ไปไม่ตลอดรอดฝั่งมีแต่เรื่องวุ่นวาย เพราะว่าแล้วทีนี้ผู้ที่ถูกเลือกเขาก็จะมีสัญญาณในจิตเขานะเขารู้นะว่า คืออะไร เห็นไหม โดยเฉพาะหลายๆคนจะเกี่ยวกับสายพยานเห็นไหม เชื้อสายของนาคเหล่านาคก็จะมาอยู่กับลูกกับหลานของท่านเพื่อสร้างบารมีนะครับ เห็นไหม อย่าประมาทกันนะสายพญานาคเห็นไหมหลายหมู่หลายเหล่า ทำพิธีนู่นทำพิธีนี่หาเงินหาทองสร้างวัดที่นู่นสร้าง อันนั้นที่นี่ตั้งโรงครัวโรงทาน คนเราก็ต้องมีเชื้อสายไม่ถึงว่าการเคยผูกพันกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สายพรหมสายเทพสายปู่ฤาษี ที่เกี่ยวพันกันทั้งหลายสาย พระโพธิสัตว์ สาย หลวงปู่หลวงตาต่างๆล้วนมี ทั้งนั้นแล้วแต่ว่า ใครท่านใดจะไปพบอะไร ทีนี้ทำไมถึงถูกบีบคั้น ทำไมถึงถูกบีบบีบเพื่ออะไร บีบเพื่อให้เราเข้าสู่วิถีทาง วิถีทางอะไรวิถีทางแห่งการปฏิบัติและหลุดพ้น ว่าจะไปทางไหน บางคนเนี่ยกว่าจะหาหนทางได้นะสิบยี่สิบปีนะไม่รู้จะเอาแบบไหนมันเยอะมาก ตัวเองก็ถูกบีบถูกคั้นทำงานก็ลำบากทำนี่ก็ลำบาก ทำนั่นก็ลำบาก ทีนี้กว่าจะรู้เรื่องได้ผมยกอย่างตัวผมเนี่ยนะ ผ่าน ผ่านเรื่องราวมากมายมามากมายแล้วก็จะขอพูดตรงหนึ่งก็คือ พบกับครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านเป็นพระนะครับทีนี้ท่านเสียไปแล้ว ท่านเก่งนะครับ ครูบาอาจารย์หลายพระองค์ก็มาหาท่าน ซึ่ง ผมไปหาท่านตอนนั้นลูกชายผมก็ยังเด็กอยู่ตอนนี้ลูกชายอายุยี่สิบปีแล้วลูกชายก็ยัง ยังคลานอยู่เลยนะครับไปกับแฟนด้วย ไปหาท่านปุ๊บ ท่านก็ออกมาว่าเองก็รู้เหมือนข้ารู้เองก็เห็นเหมือนข้าเห็น ที่จริงแล้วเองต้องรวยกว่าทุกคนในโลกทำไมเองเกิดมาจน ผมว่าผมไม่ทราบครับพระอาจารย์พระอาจารย์มีสิ่งใดให้ผมจะชี้แจงอะไรให้ผมบอกผมหน่อย ให้เองคุยกับสวรรค์ให้รู้เรื่องสิ เนี่ยคำว่าสวรรค์ให้รู้เรื่องเนี่ย ระยะนั้นเวลาผ่านอีกสิบปีนะฮะสิบปี นานไหมนะ เพราะเราไม่ยอมรับไงไม่ทำไม่ยอมรับต้องการค้าต้องการขายหาเงินหาทอง เพราะทุกคนก็ต้องการความมั่นคง แต่จนแล้วจนรอดจนมาถึงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าเนี่ย ที่จะได้เริ่มระบบปีหกสิบเนี่ย จริงๆนี่ก็ คิดถึงคำของท่านว่า ให้เอ็งคุยกับสวรรค์ให้รู้เรื่อง พอตอนนั้นเริ่มถูกบีบแล้วนะครับหอบหืด หอบหืดเพียงแต่ว่าไม่เอาไม่รับแค่นั้นแหละโอ้ยหายใจไม่ออก ไปโรงพยาบาล ค่ำๆก็ต้องไปพ่นยา แล้วก็เว้นไว้วันสองวันบางครั้งก็วันหนึ่งบางทีก็พ่นยาตอน ตอนค่ำ บ่ายๆวันต่อมาก็ไปพ่นยาอีกเป็นอยู่อย่างเงี้ย ก็ต้องรับ รับเอาสิ่งที่เรารู้ด้วยด้วยใจเรานี่แหละนะครับบุคคลที่ถูกเลือกเขาจะรู้ในตัวเขาเองนี่แหละไม่ต้องไม่ต้องสาธยายกันมาก ขอรับเอา นะครับตรงนี้ และขอสวรรค์นะครับคุยกับสวรรค์คุยกับทุกภพทุกภูมิคุยกับพระพุทธเจ้า คุยกับสายคุณสายยานพูดเองเออเองไปตามท้องฟ้าอากาศพนมมือขึ้นไป ว่าขอ นะครับ ขอรับเอาหน้าที่นี้ขอให้ชี้แจงแถลงไขขอให้บอกให้กล่าวว่า จะให้ทำแบบใด ให้เปิดให้ลูกด้วยเถิด เชื่อไหมว่าโรคภัยไข้เจ็บ เกี่ยวกับโรคหอบโรคหืดที่เป็นอยู่หายขาดไม่ต้องไปไม่ต้องไปพ่นยาอีกเลย นะครับความเหน็ดความเหนื่อยความเพลียนี่ ก็ทำไปโดยความเชื่อมั่นละเมื่อคุยกับท่านแล้วก็ต้องเชื่อมั่น เอาละท่านจะให้เราตายก็ให้มันรู้ไป วันนี้ถึงไม่ได้ให้ให้ทำงานก็ให้มันรู้ไปแต่มีปาฏิหาริย์นะครับบอกบอกเลยนะว่าคนที่ถูกเลือกถ้าตั้งใจรับแล้วก็ทำหน้าที่ แล้วก็ได้วิธีการว่าจะทำยังไงสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติแบบไหน แนวไหนก็จะรู้ขึ้นมาในใจนะมันจะมีช่องทางของมันอยู่ ซึ่ง คำว่าคุยกับสวรรค์ให้รู้เรื่องสิวะก็คือคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้ควบคุมดูแลเรามีพระพุทธเจ้าเป็นเป็นประธานสูงสุดนี่แหละ นะครับทุกหมู่ทุกเหล่านี่แหละซึ่งไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีผลต่อกายและจิตของเรา หลังจากนั้นก็จะเปิดนะครับเปิดแล้วก็จะได้พบกับบุคคลต่างๆที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู บุคคลที่จะมารู้จักเรามันจะเป็นไปเอง มันจะเป็นไปเองขอแต่ว่าให้เราเดินในตามเส้นทางคือคำรองของธรรม ของมรรคของพระพุทธเจ้ามีคำสอนเป็นที่ตั้ง ส่วนปลีกย่อย จะทำอะไรนั้นมันก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลว่าเกิดมาเพื่ออะไร ครับสำหรับผู้ที่ถูกเลือกต้องภูมิใจนะครับขอย้ำภูมิใจว่าเป็นเส้นทางที่ทำให้เราได้ ฝึกฝนตัวเองให้เข้าสู่จิตตื่นรู้ ให้เราได้ขัดเกลาตัวเองก่อน โลภโกรธหลง ราคะโทสะโมหะของเราที่มันทำเตลิดเปิดเปิงไปนอกแนวไม่ใช่ไม่ใช่ทางแล้วก็ เหมือนเขาจะให้เราอยู่ตรงนี้ เพื่อลดละเลิกสิ่งเหล่านี้เพื่อกลั่นกรองตัวเองเตรียมตัวหลุดพ้นเตรียมตัวเข้าสู่อมตะมหานิพพานหรือเตรียมตัวไปเป็นครุครูบาอาจารย์หรือเป็นพระโพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์ต่อไป อันนี้ทุกคน ที่อยู่ตรงนี้นะครับในเส้นทางลักษณะแบบนี้เนี่ย หลายหมู่หลายเหล่าซึ่งบางบางท่านก็ผ่านทะลุไปเป็นครูบาอาจารย์คนแล้วบางคนก็ยังเริ่มอยู่หรือบางคนกำลังดำเนินการอยู่ก็ให้รู้ว่า วิถีทางมันมีอยู่เพียงแต่เราเปิดใจเปิดใจว่าเอาไงเอากัน ใช่ไหม เพราะว่า คนเราไม่ผ่านทุกข์ไม่ผ่านยากไม่ไม่ผ่านถูกบีบถูกคั้นมันก็ไม่อยากเห็นธรรม เป็นธรรมดาของทุกๆคน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเป็นผู้ถูกเลือกเป็นผู้โชคดีเข้าถึงธรรมเขาก่อนเขานะครับเป็นผู้ตื่นรู้ เข้าสู่จิตวิญญาณที่รู้แจ้งเป็นผู้ตัด วงจรแห่งการเกิดตัวเอง สามารถที่จะเลือกตัวเองว่าจะเดินเส้นทางโพธิญาณ ไปเป็นปัจเจกหรืออรหันต์ในปัจจุบันชาติไปองค์หนึ่งก็จะรู้ด้วยตัวเอง ครับกับสำหรับวันนี้ก็ขอ ให้ทุกท่านได้พบแต่ทางสว่าง ขอให้พบเมืองแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้ถึงอมตะมหานิพพานทุกๆท่านเทอญ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ